ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาผู้นำท้องถิ่นภาคตะวันออกในวันนี้ เข้าร่วมสัมมนาเพื่อร่วมสร้าง ที่เราเรียกอาจจะเรียกหรือเรียกว่าทูต FTA ก็ได้นะครับ ในพื้นที่ซึ่งจะให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทน ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเปิดเสรีทางการค้า การใช้ประโยชน์จากการเปิดเสรี รวมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรค ในเบื้องต้น เพื่อนำไปสู่การหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่รับผิดชอบโดยตรง ซึ่งจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีทางออกสำหรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ขอขอบพระคุณท่านท้องถิ่นจังหวัดรวมถึงวิทยากรภาคเอกชนทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นวิทยากร ในการสัมมนาวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านพงศธรสัจจะชลพันธ์เปิดการสัมมนาเรื่องการเปิดเสรีทางการค้าสินค้า การบริการและการลงทุนของไทย รูปแบบ FTA คลินิกเพื่อผู้นำท้องถิ่นอบต.อบจ.และกลุ่มเกษตรกรในภาคตะวันออก
ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวกะทิของจังหวัดจันทบุรี และเป็นผู้ที่ มีความสำคัญ เป็นที่ยอมรับนับถือของชุมชน เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เวทีนี้คงไม่น่าจะเป็นเวทีสุดท้ายนะครับ ในเร็วๆนี้ในอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ย นะครับอาเซียนก็จะเปลี่ยนรูปเป็นเขาเรียกว่า AEC นะครับ ASEAN Economic Community เนี่ยซึ่งจะมีการ เปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานกันอย่างเสรีมากขึ้นมีเรื่องของภาษี ที่ ลดกำแพงภาษีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งท่านวิทยากรเนี่ยก็จะให้ความรู้กับท่านในครอบคลุมประเด็นถึงจุดนั้นด้วยเนี่ยก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้โอกาสนี้ตั้งใจ รับความรู้อย่างเต็มที่ ขอขอบคุณทาง ท่านผู้จัดและก็คณะวิทยากรนะครับที่สละเวลามีค่ามาให้ความรู้กับชาวจันทบุรีซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับมารับฟังกันอย่างคับคั่งเต็มห้องในวันนี้ ผมหวังว่าการจัดการอบรมครั้งนี้จะบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด การสัมมนาเรื่องการเปิดการค้า การเปิดเสรีทางการค้าสินค้าการบริการและการลงทุนของไทย เพื่อภาคเอกชนอบต.อบจ.และกลุ่มเกษตรกรในวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับท่านรองยังอยู่ครับผม
ตอนนี้ที่เรารู้จักกันผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย ไม่ใช่ผู้ว่าที่ได้รับการแต่งตั้งนะเป็นผู้ว่า ขององค์กรปกครองท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้งของประชาชน กรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษ รูปแบบการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษในประเทศไทยมีอยู่2แห่ง มีกรุงเทพมหานคร พื้นที่เต็มทั้งกรุงเทพเลย กับเมืองพัทยา เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว ถ้ามีรายได้น้อยเหมือนเทศบาลเหมือนอบต.มันจะ มีงบประมาณที่จะบริหารจัดการได้น้อยเขาก็เลยกำหนดรูปแบบเมืองพัทยา ถามว่าในอนาคตต่อไป จะมีการเลือกตั้งผู้ว่า หรือไม่ผู้ว่า คือผู้ว่าซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาล นะ ในรัฐธรรมนูญปี 50 เขียนไว้แล้ว ถ้าประชาชนในจังหวัดนั้น เห็นสมควรว่าจะมีการเลือกตั้งผมพูดภาษาง่ายๆนะ กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนดูเขียนให้มันยากๆหน่อย เดี๋ยวพวกเราอ่านแล้วรู้เรื่องหมด นะ ภาษาเขียนภาษากฎหมายภาษาอะไรเนี่ยเขาก็เขียนยากๆหน่อย แต่สรุปแล้วก็คือว่าถ้าประชาชนในจังหวัดนั้นมีความประสงค์จะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน แต่ว่ากฎหมายที่รองรับกระบวนการอย่างนั้นนะยังไม่ได้มี ตอนนี้มีแนวความคิดว่าจังหวัดเล็กๆเช่นภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว อยากจะ ให้เป็นท้องถิ่นเต็มทั้งจังหวัด
ก็ต้องไปทำเขตการค้าเสรีหรือเปิดเสรีทางการค้านะฮะเพราะต้องมาดูในระบบโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะ เศรษฐกิจของประเทศไทยมันขึ้นอยู่กับภาคการค้าระหว่างประเทศค่อนข้างสูงมาก นะฮะถ้าเผื่อในมูลค่าการผลิตในประเทศ100 บาท นะฮะมันจะเป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศของการส่งออกอยู่57 บาทหรือ 57% เข้าไปแล้วถ้ารวมกับการนำเข้าอีก 49% เพราะนั้นเนี่ยมันก็เกิน 100% นะผลผลิตในประเทศที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับภาคการค้าระหว่างประเทศเต็มๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเศรษฐกิจการค้าของโลก มีประสบภาวะวิกฤตโดยเฉพาะ ตลาดการค้าที่สำคัญของไทยอย่างเช่นสหรัฐยุโรปหรือญี่ปุ่นหรือทั้งหมดรวมกันก็จะส่งผลกระทบเข้ามาถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยเต็มๆไม่ใช่แต่เฉพาะว่าเศรษฐกิจในเมืองไทยที่ประสบปัญหาเท่านั้นนะเศรษฐกิจต่างประเทศถ้ามีปัญหาก็กระทบเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืนมันก็คือจะต้องลดอุปสรรคทางการค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึงมาถึงคำตอบที่ว่าที่ต้องไปเจรจาการค้าก็เพราะอะไรเพราะต้องการลดอุปสรรคทางด้านการค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคทางด้านภาษีอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีนะฮะเพื่อให้การค้าระหว่างประเทศมันขยายตัวและไม่จะส่งผลกระทบมาถึงการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจภายในประเทศอันนี้คือความสำคัญของ ภาคการค้าระหว่างประเทศต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็คือให้เห็นภาพนะครับ
ต่อไปนี้นะครับสินค้าบริการการลงทุนเงินทุนและแรงงานฝีมือ ไปมาหาสู่กันโดยที่เป็นอิสระ ภายใต้เงื่อนไขนะเดี๋ยวจะมีเงื่อนไขให้ดูนะครับชัดเจนนะฮะ ประเทศ A ประเทศ B ไปมาหากันอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปสนใจมันมาก สิ่งที่อยากให้สนใจคือภาพนี้ นะครับมันไม่ใช่มีแค่อาเซียน แต่มันมีไอ้รอบๆข้างๆประเทศไทยเนี่ย เราเรียกมันว่าเหลี่ยมเศรษฐกิจ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมว่านะฮะ อุตสาหกรรมเนี่ยเขามีการตื่นตัวมากกว่าภาคอื่นๆ เพราะเนื่องอะไรครับเพราะว่าการอุตสาหกรรมเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ อุตสาหกรรมบ้านเราจะเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ใหญ่ โดยเฉพาะถ้าจะเทียบกับพอดีวันนี้เรามาหลายจังหวัด จังหวัดชลบุรีกับจังหวัดระยองเนี่ยถือว่าเป็นตัวชี้วัด GDP ของประเทศนะ เพราะฉะนั้น อุตสาหกรรมที่จะขยับอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยอุตสาหกรรมขยับไปก่อนแล้ว แล้วโดยเฉพาะการลงทุนข้ามชาติ เขาไปเร็ว เขารู้แล้วว่าอะไรจะต้องทำอย่างไร
ประเทศใน AEC หรือในอาเซียนที่ท่านประธานหอการค้าได้พูดไปเมื่อสักครู่ทราบไหมคะว่ามีกี่ประเทศ หนึ่ง สองมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะพี่คะ กี่ประเทศคะ10เท่าไหร่นะคะ10ประเทศมีประเทศอะไรบ้างคะเราจะได้คิดกรอบกันออกว่าอ๋อประมาณนี้แล้วเรากำลังจะแข่งกับใครเราพูดถึงใครกันบ้าง ประเทศไทยหนึ่งละ สองค่ะ ค่ะ สิงคโปร์ค่ะเอาไป1คะแนนค่ะพี่ค่ะได้ค่ะได้ไป1คะแนนประเทศอื่นล่ะคะ มาเลเซียค่ะ ฟิลิปปินส์ค่ะ บรูไนค่ะ เอาละค่ะนับกันไม่ถ้วนละค่ะยืมเพื่อนข้างๆก็ได้นะคะ เวียดนามลาวค่ะ
ตอบกันแบบนี้ได้ตั๋วเครื่องบินฟรีหรือห้องพักฟรีบ้างไหมฮะ
ค่ะ ห้องพักฟรีโรงแรมมณีจันทร์ นะคะมีทั้งหมด10ประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนพม่าลาวเวียดนามครบยังคะกัมพูชา เนาะ ใกล้เคียงเราดูโดดเด่นไหมคะเรื่องของการท่องเที่ยว ใน10ประเทศที่พูดมาดูใครน่าจะเป็นพี่ใหญ่เรื่องของการท่องเที่ยวในระดับโลกนะคะ ไทยเนาะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะนำเรียนในสองภาคส่วนคือส่วนของความเป็นภาคเอกชนที่เราได้ ฟันฝ่า อุปสรรคหลายๆเรื่องจนวันนี้หลายๆส่วนของภาครัฐ โดยเฉพาะสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติยอมรับ และโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้แรงงาน ตามบริเวณตามแนวชายแดนที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ เอาไปเป็นรูปแบบตัวอย่าง อีกส่วนนึงก็คือสิ่งที่เราจะต้องมองอนาคตในการปรับตัวให้ได้ ผมไม่ใช้คำว่าปรับตัวดีกว่าครับใช้คำว่าการปรับปรุงพัฒนาสู่ระบบกระบวนการณ ฤดูที่จะถึงนี้เลย นะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ชาวสวน
และช่วงเย็นวันนี้กับ Dinner Talk นะครับ มอบหน้าที่นี้ให้กับท่านวิทยากรท่านผู้ดำเนินรายการของเราคุณพันนีบุญเรือง ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
คงจะมีคนฟังเราพูดสักครึ่งทางก็ได้นะคะ ครึ่งทางสักได้ ก่อนอื่นจะขออนุญาตที่จะแนะนำตัวเองก่อนนะคะ วันนี้เรามาสองคนจากที่เดียวกันนะคะ ก็ มาช่วยกันขายฝันนะคะว่าบทบาทของผู้นำท้องถิ่นกับ AEC เป็นอย่างไรนะคะ
สิ่งที่ผมอยากจะเห็นต่อไปในกรณีที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ ในท้องถิ่น ได้เข้าใจ ก็คือ เราต้องเตรียมตัวอย่างนี้ครับ ในแต่ละท้องถิ่นท่านต้องไปดูว่า ท่านทำอะไรกันอยู่ จันทบุรีอาจจะมีกลุ่มหลักๆก็คือเรื่องของเกษตร เรื่องของประมงเรื่องของท่องเที่ยว นะเรื่องอัญมณีเขาจะอยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้ ท่านก็กลับไปดูว่าใน ชุมชนหรือในท้องถิ่นที่ท่านอยู่เนี่ย ทำอะไรกัน มองจากตรงนั้นเสร็จก็จะรู้ว่า ใน5ตัวที่เราพูดถึงวันนี้ เรื่องของสินค้าเรื่องบริการเรื่องการลงทุนเรื่องเงินทุนเรื่องแรงงานเนี่ยเราจะกระทบตัวไหน นะครับเราจะกระทบตัวไหน ถ้าเราจะกระทบตัวไหนสมมติว่าเรากระทบเรื่องแรงงาน เราก็หยิบประเด็นนี้มาคุยกัน แล้วก็ทำเป็นเรื่องร้องขอเข้ามาในจังหวัด นะครับร้องขอมาจังหวัดทุกจังหวัดจะต้องมีผู้ว่าราชการจังหวัดหรือมอบอำนาจให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลด้านเศรษฐกิจดูแลยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง AEC ต่อไปนี้ ครับทุกจังหวัดที่ทำเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่า กลุ่มจังหวัดมันถูกแบ่งไว้แล้ว นะครับจัน ตะวันออก9จังหวัดเนี่ยถูกแบ่งไว้แล้วเป็น5กับ4ผมอยู่ในส่วนของ4จังหวัดชลระยองจันทร์ตราดนะครับก็จะดูแลกันอย่างนี้
ผู้ที่ เข้าร่วมสัมมนาคนหนึ่งนะครับในนามของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับในฐานะประธานสภานะครับ ที่ขึ้นมาคุยวันนี้ก็คงจะเป็นตัวแทนของทาง ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในฐานะ เจ้าของพื้นที่นะครับคือจังหวัด จันทบุรีนะครับ ในส่วนของ องค์กรท้องถิ่นนะครับไม่ว่าอบจ.นะครับ เทศบาลตำบลก็ดีนะครับ ผมคิดว่า จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ จะผลักดันนะครับในเรื่องของ การค้านะครับ ระหว่างประเทศนะครับที่มี การค้าอยู่ตามชายแดนและหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ภาคตะวันออกนั้นนะครับ จังหวัดจันทบุรีตราดนะครับถือว่าเป็น จังหวัดที่ติดชายแดนนะครับ ในส่วนของ จันทบุรีนั้นนะครับ มีช่องการค้า นะครับจุดผ่านแดน ถาวรนะครับอยู่2ช่องนะครับ คือช่องบ้านผักกาดนะครับแล้วก็บ้านแหลมนะครับ มีจุดผ่อนปรนนะครับที่มีการซื้อขายอยู่2ช่องนะครับ ที่บ้านซับตะลี แล้วก็บ้านสวนส้ม